ครับผมช่างเบลชอนพล นี่ก็เป็นรถของน้องๆเราที่จมน้ำหาดใหญ่ก็เดี๋ยวว่าเสร็จแล้ววัยรุ่นติดเครื่องได้แล้วนะครับเอาใช้งานได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเดินเบาดีไหมเร่งดีไหมแต่อาจจะมีน้ำอยู่นะครับแต่เก็บนิดนึงอาจจะเก็บรายละเอียดนิดนึง รอชมวัยรุ่น ครับวัยรุ่นก็เป็นว่าเรียบร้อยเดินเบาได้เร่งได้แต่อาจจะติดน้ำอยู่หน่อยนึงถ้าสนใจยังไงก็ ไปตั้งไว้ที่สาขา2ท่าเคียนนะครับผมช่างเบลชอนพลที่เซ็ตโคตรแรงให้รอไหม